งูติดที่ติ่งหู เจ้าของยังเซลฟี่ได้อย่างใจเย็น ตุ้มหูมีชีวิตเป็นเทรนด์ฮิตเทรนด์ใหม่หรือเปล่านะ ไม่ได้เป็นค่ะ งูน้อยสัตว์เลี้ยงของผู้หญิงรายเนี้ยแค่เห็นว่าติ่งหูของเธอเป็นสวนสนุกก็เลยลองสำรวจดูด้วยความอยากรู้อยากเห็น เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม แอชลีย์ กลอวัย ยี่สิบหก ปี ได้ถ่ายเซลฟี่กับสัตว์เลื้อยคลานเพื่อนซี้อย่างสนุกสนาน เจ้าบาสงูหลามบอลเพลิดเพลินกับการเล่นซ่อนหาในรูที่ติ่งหู แต่ในขณะที่แอชลีย์เผลอ เจ้างูน้อยได้ล้ำเส้นอย่างแรง จนติดแงกอยู่ตรงนั้น เมื่อตระหนักว่าเกิดอะไรขึ้น สาวน้อยก็รีบโทรเรียกเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ที่ได้แต่พาเธอส่งห้องฉุกเฉิน แพทย์ต้องฉีดยาชาที่หู ทาครีมหล่อลื่นที่ติ่งหู ก่อนจะแยกตัวน้องงูออกจากติ่งหูของเธอได้อย่างปลอดภัย ขณะที่อยู่ในห้องฉุกเฉิน แอชลีย์ก็ยังไม่วายโพสต์ภาพถ่ายของความเจ็บปวดไปบน เฟซบุ๊ก ตอนนี้แอชลีย์กับเจ้าบาสกลับมามีความสุขดีอีกครั้ง ว่าแต่ต่อไปยังจะเล่นแบบนั้นอีกหรือเปล่าจ๊ะ